สวัสดีนะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับผม อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับเหรียญสองบาทนะครับในช่วงสมัยรัชกาลที่เก้าที่เป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับมีราคาแล้วนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับเนื่องจากเหรียญมีมูลค่าแล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงอย่างที่เรา ตั้งประกาศไว้เลยนะครับผม รายละเอียดนะครับเหรียญของช่วงสมัยรัชกาลที่เก้าที่เป็นเหรียญสองบาทสีทองนะเพื่อนๆก็ต้องดูคลิปวิดีโอนี้ให้ดีๆนะครับ ด้านหน้าเราก็เห็นเป็นพระบรมรูปนะครับของในหลวงในรัชกาลที่เก้านะครับผมซึ่งเป็นบล็อกพระเศียรใหญ่นะครับ ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับสังเกตที่บริเวณ รอบๆนะครับของขอบเหรียญนะครับซึ่ง ขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆไข่ปลานะครับจุดเล็กๆนะครับล้อมรอบบริเวณ ขอบเหรียญกันเลยนะครับผมซึ่งก็จะเป็นเอกลักษณ์และก็สัญลักษณ์ของ อ่า ลวดลายของเหรียญที่ปรากฏอยู่นะครับ ถือว่ามีความแปลกนะครับแล้วก็มีความสวยงามในระในระดับหนึ่งนะครับเราก็จะมีข้อความในฝั่งด้าน ซ้ายมือนะครับว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ แล้วฝั่งด้านขวามือนะครับว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ถ้าเพื่อนๆพลิกกลับมาที่ด้านหลังนะครับเหรียญนี้ก็สภาพค่อนข้างที่ จะเก่ากันเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากถูกผลิตในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อายุเหรียญนะครับ อายุเหรียญแล้วก็จากปีห้าห้านะครับมาจนถึงปีหกหกนะครับก็ อายุมากกว่าสิบปีนะครับผมซึ่ง นี่ก็นะ ด้านหลังก็จะเป็นวัดที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งของประเทศไทยนั่นเอง ก็เรียกว่าเหรียญ นะครับที่ แทบทุกเหรียญเลยนะครับมักจะมีสถานที่สำคัญต่างๆนะครับของประเทศไทย นะครับอยู่ที่บน ด้านหลัง ของเหรียญ สังเกตให้ดีๆนะครับเป็นเหรียญสองบาทนะครับแล้วก็มีข้อความคำว่าประเทศไทยนะครับ อ่าสภาพเก่าๆอย่างนี้แล้วก็ดูที่พศครับเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับมีราคาแน่นอนเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่มีเหรียญสองบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ส่งกันเข้ามาขายได้นะครับผมถ้าเพื่อนๆไม่รู้ช่องทางการติดต่อนะครับให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวทางช่องเรานะครับจะทำการติดต่อไปให้เองนะครับสำหรับท่านที่มีเหรียญสองบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเท่านั้นที่เราจะทำการติดต่อไปนะครับแล้วสำหรับท่านใดที่คอมเมนต์กันเข้ามาเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเข้าไปนั่นเอง นะครับเรามาอัปเดตนะครับคลิปวิดีโอนี้สั้นๆนะให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะได้ส่งเหรียญกันเข้ามาขายนั่นเองนะครับผมสำหรับท่านใดท่านใดที่มีก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเรานะจะได้มีกำลังใจนะครับในการมาประกาศรับซื้อเหรียญกับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน อีกนั่นเองนะครับ